อยากทำคอนเทนต์ให้ปัง จะต้องเลือกรูปภาพแบบไหน มาสร้างสื่อให้น่าสนใจ คลิปนี้จะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อช่วยเปิดการมองเห็นให้กับช่องของโค้ชเจนด้วยนะคะ เพราะเจนจะมาอัปเดตความรู้ใหม่ๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์กับทุกคนค่ะถ้าอยากจะขายดีบนโลกออนไลน์นะคะ รูปภาพก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกรูปภาพมาใช้บนออนไลน์นะคะ เทคนิคง่ายๆ ที่วันนี้เจนจะมาแนะนำให้กับทุกคนค่ะ สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยนะคะเจนอยากให้ทุกคนถ่ายภาพสินค้าจากสินค้าจริงค่ะ เพราะนอกจากจะดูน่าเชื่อถือแล้วนะคะ ลูกค้ายังรู้สึกว่าแบบเราจริงใจในการขายสินค้านะคะ เพราะใครๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปเอาภาพบนอินเทอร์เน็ต หรือภาพของคนอื่นๆมาใช้งานได้ แต่ร้านเราเนี่ยค่ะลงทุนถ่ายจากสินค้าจริงนะคะจนเชื่อว่าลูกค้าย่อมรู้ค่ะ ตัวอย่างเช่นธุรกิจอสังหานะคะ ก็อาจจะมีการตกแต่งห้องตัวอย่าง แล้วก็นัดช่างภาพนะคะ เข้าไปถ่ายที่สถานที่จริงนะคะ เพื่อนำภาพเหล่านั้นนะคะ มาทำคอนเทนต์ แต่ที่สำคัญนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ข้อความรกจนเกินไปนะคะ เราดูภาพแล้วนะคะ เราก็ไม่อยากให้ข้อความเหล่านั้นนะคะ มาบดบังความสวยของภาพของเรานั่นเองสำหรับเทคนิคที่2นะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ อย่าถ่ายด้วยกล้องมือถือนะคะ เพราะหลายๆคนเนี่ยถ่ายมาเนี่ยภาพค่อนข้างมืดมากๆเลย เวลามาปรับแสงหรือมาปรับไฟล์งานนะคะทำให้ภาพเนี่ยไม่คมชัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้ใช้กล้องถ่ายรูปหรือใช้ช่างภาพมืออาชีพนะคะ เพราะอย่าลืมค่ะว่าคอนเทนต์เหล่านั้นน่ะมันอยู่กับเราไปค่อนข้างนานนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนนะที่สุดท้ายค่ะ นอกจากจะถ่ายภาพสินค้าแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพรีวิวจากลูกค้าบ้าง หรือนำภาพรีวิวจากลูกค้ามาใช้งานในการสร้างคอนเทนต์บ้างก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ส่วนใครมีเทคนิคดีๆอื่นๆนะคะ เอามาแชร์เอามาเม้นใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะ เพื่อมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ